ย่ำอยู่หันมันบ่หนีแกนะ
ให้มันหมอบตัว
ต้องเข้าแต่สีเหลืองอยู่กับสืบ
เด้อลูกเปิดไฟว่าไปมันสิหมอบ
นี่
หมาบุญไว้ดีได้หมาข่อย
มันคนจับหรอก เกือบเอาไว้ปะ
เอาบด
เกือบมัน
จะกินข้าวกินอะไรนี่ ก็กินยากนี้ก็จะเก็บไว้จะ อะไร
อยู่บ้านเดียวเหรอไปกินข้าวบ้านเขาเหรอ
นี่บ้านญาติผมครับเขาแต่เขามาทำ
เขามากินด้วย
เขามาบ้านมาย่านเขามาบ้าน
กินข้าวทำไมเขาไม่ให้เรากินข้าวหรือไง
ไม่ใช่งั้นหรอกเป็น อยากให้เราหนีครับ
ไปเดี๋ยวไปคุยโรงพักดีกว่าไป
ไปนายไปที่เกิดเหตุ
เราไปที่เหตุที่เหตุแล้วที่ยิงเลยไป
ทำแผนที่ยิง
ไปไหน
ไปแล้ว
ไปอย่าไม่เอาไม่เอา
เอาลูกเคยมา บอกเลยมา
บอกเลือดปาก
อันยังมา อ่ะเดี๋ยวไปยืน
มีข้างไหนหนี
ไม่นี่ไม่นี่เห็นปะ
อ๋อรถจิ๊บคันแดงเนี่ยของมึงบ่เนี่ย
แน่นอนแน่นอนนี่
เจ้ารถเลยบ่ครับเจ้ารถจอดก็ดีรถพุทธรถหา พวกเจ้าก็ดีบ่ พวกเจ้าเราบ่ได้เราไปแต่
งามแม่จริงแม่เลยเลยไม่มีเลย นี่แหละว่าจะถอดเกงลงน้ำแล้ว
คนที่เนี่ยฮะคนของอะไรเนี่ยพี่ ครับ รับสิครับพี่ ใครครับ
ซื้อไปให้จานลำโพงอีกทีคือแต่ว่า
เอาชี้หน่อยเอาชี้หน่อยไป เอาชี้หน่อย
นี่คนยิงยืนอยู่ไสก่อน
คนอันนี้
คนที่ใส่ปืน คนใส่ ยืนอยู่เทิงพุ่น แต่ว่าคนถูกยิง
ไปก็ไปนี่บัก
เออ
คนถูกยิงนี่หดสายยางอยู่บ่
หดสายยางหดผักอยู่นี่
ยิงถืกซื่อใด
ยิงถืกซื่อไตนี่ค่ะ
นัดเดียวแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อ
ล้มตึงเลย
ล้มเลย
เลือดไหลออก บุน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 ออกเลย แต่ว่าได้เมียแก้เสียออก ยัดไว้
ลูกเมียก็บ่ฮู้ บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่
บ่ฮู้ เมียก็หดนำกันแปลงพุ่น
โดยบ่มีสาเหตุอิหยังซะเลย
ค่ะ บ่มี
ได้เป็นซั่น
จัก
ปืนแกถือไปนำบ่
เห็นถือแล่นอยู่ได้เหรอคะ
อ๋อ ปืนถือ
มันแล่นไปจังได๋
มันแล่นลงไปนี่ล่ะ พญาทอนนำข่อยเลยเอิ้นพญาทอนขึ้นมาเนี่ย มันแล่นไปเนี่ย นี่มันสิออกเส้นพี่ หรือสิไปพุ่น
รองเท้านี่
ค่ะ นี่ละ ไปนี่ละ หดผักป้วนๆ เปี้ยนๆ อยู่นำมื้อนี่ละ หดผักไม้ ไปเผลอจังได๋ล่ะ บักอันนี้ล้มแล้วแหม
ยิงนี่ ผู้ถืกยิงนี่ ลาวเฮ็ดอีหยังอยู่
แล้วหดผักค่ะ
หดผักสายยางนี่เห็นบ่
สายยางก็คาอยู่นี่ เกือบอีบุดก็อยู่นี่
อ๋อ ผู้ที่ยิงนี่ยืนอยู่ไสหั่นน่ะ
ยืนอยู่ทางพุ่นค่ะ
ยืนเทิงคู
เทิงคู
ได้มีปากเสียงกันบ่
บ่ค่ะ บ่มีหยัง
เอ้า
ก็หดกับเมีย เว้ากับเมียมาดีๆ ล่ะ ผู้หดเนี่ย ผู้หลานเขยเนี่ย
หดอยู่กับเมียดี
จ้า หดมานำกันทั้งแม่เฒ่าทั้งหมู่นี่ล่ะ หดมานำกันนี่ล่ะ
เอาล่ะ
แต่มันแห่งยังต้องมาเจาะจงยิงหลานเขย
จังใดคือได้ยิงกัน บ่ได้มีเรื่องมาก่อนเด้
บ่มีเรื่องหยังกันจักอย่างค่ะ
ลาวประสาทดีบ่
จักว่า มันสิดี มันก็ดี มีท้องคุณ
บ่ คนที่ยิงนี่เป็นผู้ใด
เป็นลูกเขยค่ะ
เป็นลูกเขยผู้หญิง ยิงพ่อเฒ่าบ่
ลูกเขย ไอ้พ่อใหญ่ยิงหลานเขย
อ๋อ พ่อใหญ่ยิงหลานเขย
ค่ะ
สาเหตุ
น้องพ่อใหญ่อยู่เฮียน
สาเหตุมาจากอิหยัง
บ่ฮู้ แต่เป็นหยังกัน ก็กับลูกเนาะ หลานเขยนี่บ่เป็นหยังกัน บ่เคยได้ว่าหยังกันจักเทื่อ เขาหกแต่มาอยู่ บักนี่ก็หกแต่มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ บักพ่อใหญ่เนี่ย
พ่อใหญ่ก็ได้
ค่ะ มาจากเป็นยาม เป็น รปภ. อยู่อุดร